พิพิธภัณฑ์ศรีสะ
ศรีสะเกษ
เกษ
เป็นหอพิพิธภัณฑ์พระรูปโบราณศรีสะเกษ
อ่า
ข้างในก็จะเป็นธาตุดำ
อ๋อโอเค เออเนี่ยยืนตรงกลางเนี่ย
ฟังก่อน
พิพิธภัณฑ์โบราณ บ้านศรีสะเกษ
วัด
อ๋อวัดศรีสะเกษ จะมีพระพุทธรูปประมาณสักไม่แน่ใจ พระพุทธรูปใหญ่นี่หลายรูปมาก แล้วก็พระพุทธรูปเล็กๆนี่ แต่ละช่องจะเป็นช่องละสององค์ใช่ไหม
ใช่
ช่องละสององค์สององค์ไป บางรูปก็ เสียนอาจจะไปอยู่ที่เยอรมนีหรืออเมริกาฝรั่งเศสไปนู่นเลย
ดูสวย จะอะไรกัน
เดินทางไกล
แต่ก็สวย
โอ้ในนี้อ่ะ
อืม
โอ้ในนี้เป็น ข้างในนี้เป็น พระพุทธรูปน่าจะขุดขึ้นมาจากเป็นวัตถุโบราณเลยนะใช่ไหม
อืม
ขุดขึ้นมา ไม่มีเขียนไว้ใช่ไหมคะว่าทั้งหมดมีพระพุทธรูปทั้งหมดกี่องค์
ตรงนี้มีจะแบบ 10ก็ ปลาย
อ๋อพระพุทธรูปยืนนี่สวย เป็นทองสำริดไหมไม่ใช่
พระปาง
อันนี้คือสถูปใช่ไหม เจ้าอะไรอ่ะ
เจ้าหญิง ส่วน
อ๋อเจ้าหญิง
ผู้ Vientiane อาจจะเป็นเครือญาติของเจ้าลาวสมัยก่อน
อ๋อเจ้าหญิง
อืม จิตรสาผู้สร้าง เจ้าหญิง ท่านเหรอ
เนี่ยพระที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยค่ะ
ไหนนี่นะ
มีโคมญี่ปุ่นด้วยหมายความว่า เปิดทุกวันนะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ ค่าผ่านประตูคนลาว 5,000 กีบ คนต่างประเทศ 30,000 อันนี้ไม่ได้เขียนนะว่าเอาไว้ใช้ใน กรณีไหน แต่อันนี้สวย